เอาละครับใน
ครับขณะนี้ครับทั้งสามลำครับเข้าเทียบทุนนิ่งแล้วครับออก
มาเลยฮะ
ออก
มาแล้
เอาแล้วครับออกมาแล้วครับพี่น้องชาวเรือที่เคารพเรามาดูเที่ยวนี้ครับเป็นประเภทชิงสี่ถึงหกครับในประเภทห้าสิบห้าใบพายครับเจ้าขุนเณรอยู่ฝั่งชิดไหนท่านผู้ชมนะครับศรีสตึกนั้นทำไมผิดลู่ไปอยู่ลู่นอกเอาละไว้ดูที่ว่าทางด้านศรีสตึกนั้นตามตารางนั้นอยู่ในลู่ที่สองแต่ตอนนี้ไปอยู่ลู่นอกขุนทัพอยู่ลู่ที่สองใส่เสื้อสีน้ำเงินต่างคนต่างรีต่างคนต่างเปิดใบพายตีคูณมาศึกแห่งศักดิ์ศรีครับพี่น้อง
ว
เอาศึกศักดิ์ศรีครับเจ้าขุนเณรมาจากภาคกลางครับศรีสตึกจากภาคอีสานครับขุนทัพเอาละครับเที่ยวนี้ครับมาดูใครเป็นใครครับระหว่างขุนทัพกับศรีสตึกไล่บีจีขึ้นมาเจ้าขุนเณรไม่ท้อไม่ช้าอยู่ร่องน้ำในก็ไล่บีจีขึ้นมาทันไม่ทันไม่รู้ต่างคนต่างพายว่าแล้วศรีสตึกร่องน้ำที่สามจะพายแซงนะเว้ยแซงได้แซงไปแซงได้แซงไปขุนทัพก็ไม่ท้อไม่ช้าไล่บีจีขึ้นมาทันไม่ทันไม่รู้ต่างคนต่างเปิดแล้วจะจะบอกให้
เอาละจะจะบอกให้จริงๆซะด้วยเขาบอกว่าผ่านครึ่งทางมาครับสีสีส้มๆในนามของเจ้าขุนเณรแม่เหลืองทองครับเรือดีจากนครปฐมก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามาในเที่ยวนี้ในประเภทเรือห้าสิบห้าใบพายไว้จากอันดับที่สี่ถึงอันดับหกเลยมาดูเนี่ยที่เที่ยวนี้เหลือระยะทางยังไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรจ้าพี่น้องจ้า
เอาละร้อยยี่สิบห้าเมตรแล้วโหนับยังไงวะเนี่ยว่าแล้วตอนนี้ต่างคนต่างบีมาดูที่ว่าเจ้าแม่แม่ขุนเณรเหลืองทองกับขุนกับทางด้านศรีสตึกปลดใบพายเพื่อศักดิ์ศรีวัดกันเที่ยวนี้ดูที่ว่าจะเป็นใครระหว่างทางด้านศรีสตึกกับขุนเณรสตึกขุนเณรสตึกขุนเนนสตึก
คุณเนน คุณเนน
สตึก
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 คุณเนนคุณเนน
สตึก สตึก
คุณเนนคุณเนน
สตึก แล้วก็ไหลเรือพรวด
เข้าเส้นชัย
ครับเรือเข้าเส้นชัยครับรอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับคณะกรรมการก็จะให้คะแนนเป็นลำดับนะครับนะและไปวัดกันอีกท้ายเป็นเที่ยวก่อนเปิดการแข่งขันครับเรือห้าสิบห้านะครับนะเที่ยวที่สองสลับสายน้ำครับ
โอ้โห
ประเภทนะครับห้าสิบห้าใบพายครับที่หนึ่งครับขุนทัพที่สองเจ้าขุนเณรตามด้วยศรีสตึกครับที่สามนะครับ
เอาละครับพี่น้องครับมาดมครับนะมาชมครับในเที่ยวนี้ครับรายการสุดท้ายก่อนเข้าพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับมาดูในประเภทเรือห้าสิบห้าจัดอันดับสี่ถึงหกครับไม่ว่าจะเป็นศรีสตึกขุนทัพเจ้าขุนเณรแม่เหลืองทองปล่อยตัวออกมาแล้วมาดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าอันดับสี่ถึงหกจะเป็นของใคร
ครับจะเป็นใครดูไม่ออกบอกไม่ได้ครับศรีสตึกอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งนะครับร่องน้ำที่สองก็คือขุนทัพที่สามก็คือเจ้าขุนเณรก็ต่างคนก็ต่างเปิดดูไม่ออกบอกไม่ได้ใครจะมีชัยเพราะว่าผ่านประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรดูไม่ออกบอกไม่ได้ร่องน้ำในคือศรีสตึกจะนำไว้นำได้นำไปนำให้ตลอดนะจ๊ะจะบอกให้
นำได้นำไปนำได้นำไปครับดูที่ว่าเที่ยวสุดท้ายก่อนที่จะไปเปิดแล้วก็มาหลอชิงรวดประมาณหกรายการแต่ว่าจะมาดูเที่ยวนี้ก่อนในการชิงอันดับสี่ ห้า หกในเที่ยวที่สองต่างคนต่างใส่กันขึ้นมาดูที่ว่าจะเป็นใครใส่เสื้อขาวนั่นคือสีสตึกสีสตึกจะหนีได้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 หนีไปแต่หนีตลอดรอดฟังได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้เพราะคู่นี้ดูไม่ออกบอกไม่ได้ครึ่งสนามผ่านไปเสียตึกจังนำอยู่ร่องน้ำในน้ำดูนำได้นำไปร่องน้ำสองก็ตามมาตามด้วยตามด้วยร่องน้ำที่สี่ที่สี่ก็คือเรือก็คือเรือครับนะครับดูนะครับขุนทัพขุนทัพไล่บีจีขึ้นมาไม่ทันเรื่องทองไล่บีจีขึ้นมาแล้ว
ระยะสุดท้ายเขาบอกว่าเรือดีศรีสตึกบุรีรัมย์มาบุรีรัมย์เปิดเข้ามาดูว่าไปเที่ยวนี้ก็เสื้อสีขาวจากจังหวัดบุรีรัมย์นำโด่งขึ้นมาเล็กน้อยเหลือระยะทางอีกไม่เกินห้าสิบเมตรสุดท้าย
เรียกว่าเรือขาวในน้ำของสีสตึกหนีสีสตึก
หนี
สีสตึก
หนี
สีสตึก
หนี
หนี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 เข้าเส้นชัย
หนี เส้นชัย
ครับเรือเข้าเส้นชัยต้องรอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
แล้วก็ ก็ผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับหลังจาก เที่ยวนี้นะครับก็ จะเป็นพิธีเปิดการแข่งขันครับตอนนี้เรือ เรือมาเลยนะครับเรือ
ทั้งสามลำครับขออนุญาตศรีสตึกขุนทัพ
ครับสี สีสตึกขุนทัพเจ้าขุนเนนครับ
ครับจอดเทียบเลยครับจอดเทียบเลยครับทั้งสามลำนะครับ ร่วมพิธีเปิดครับ
โอ้ขอบ
เราต้องขอขอบคุณทุกเรือด้วยทุกลำด้วยนะครับที่เดินทางมาสู่จุด
ครับ
พิธีเปิดการแข่งขัน กันแล้วนะครับบางส่วนนะครับขออย่ารบกวน เรือที่ไม่ได้เข้าทำการแข่งขันในรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ครับขออนุญาตรบกวนท่านผู้จัดการทีม